สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United เพิ่มเติมกันนะครับจากคลิปเมื่อเช้านี้นะฮะ มีเรื่องราวอะไรมาพูดถึงกันบ้างนะครับนะ เอ่อเรื่องแรกนะครับก็ ล่าสุดครับมีการ เล่นข่าวออกมานะครับว่า Manchester United เนี่ยมีการตกลงเสริมทัพ เพื่ออนาคตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือในช่วงซัมเมอร์ซีซั่นหน้าเนี่ยนะครับจะมีการคว้าตัวนักเตะรายนี้อย่างเป็นทางการนะครับ เป็นนักเตะดาวรุ่งจากสโมสรในลีกเซอร์เบียอย่างปาร์ติซานเบลเกตนะครับเป็นที่เรียบร้อย ดาวรุ่งรายนี้วัยเพียงแค่สิบเจ็ดปีครับ ชื่อว่าฟิลิปสเตวานโนวิชนะฮะเป็นปีกดาวรุ่งครับตำแหน่งตัวริมเส้นซ้ายขวาได้หมดนะครับ ซึ่ง เพิ่งก้าวขึ้นมานะครับเล่นทีมชุดแรกของปาร์ติซานได้ไม่นานนะครับตั้งแต่ปีสองพันสิบแปดนะครับ แล้วก็ผลงานถือว่าโดดเด่นนะ ในช่วงซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ก็ลงสนามโดยรวมไปแล้วสามสิบห้านัดนะครับ กดไปทั้งหมดเก้าประตูด้วยกันนะครับซึ่งแมนยูเนี่ยซื้อมาในราคาสิบสองล้านยูโรนะครับ แล้วก็จะปล่อยให้ปาร์ติซานเนี่ยยืมตัวไปใช้งานหนึ่งซีซั่นก็คือในช่วงซีซั่นหน้า ก่อนที่จะ หมดสัญญาแล้วก็จะย้ายมาแมนยูอย่างเป็นทางการนะครับ แล้วก็ทางสเตวานโนวิชเนี่ยก็มีรายชื่อติดทีมชาติเซอร์เบียชุดไม่เกินยี่สิบเอ็ดปีเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ ซึ่งผมไปดูฟอร์ม โดยรวมใน YouTube เนี่ยมันยังบอกอะไรมากไม่ได้นะครับก็จะเห็นจังหวะสำคัญสำคัญในเรื่องของการทำประตูการเลี้ยงผ่านคู่แข่งการเข้าเข้าพื้นที่สุดท้ายก็เห็นอยู่เหมือนกันแต่ว่าก็อย่างที่ว่ากันไปครับคือพอไม่ได้ดูแบบ full match เนี่ยมันก็บอกได้ยากว่าเออนักเตะ มีแนวทางอะไรที่ชัดเจนแบบไหนนะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยผมก็มองว่าเฮ้ยมันเป็นข่าวลือทั่วไปหรือเปล่าเพราะว่า สื่อที่เล่นกันออกมาเนี่ยเป็นสื่อของเซอร์เบียโดยตรงที่มีการการันตีนะครับทีนี้มันมีแฟนบอลครับ แฟนบอล คนหนึ่งเนี่ยไปถามโรมาโน่ครับฟาบริซิโอโรมาโน่ซึ่งเป็นกูรู tier หนึ่งอย่างที่เราทราบกันนี่แหละ แล้วก็โรมาโน่การันตีครับว่าดีลนี้สำเร็จแล้วหรือว่าตกลงกันได้แล้วนะครับนะคือมันเป็นเรื่องจริงอะนะครับสรุปกันง่ายๆก็คือมันเป็นเรื่องจริงมันเป็นดีลที่เกิดขึ้นแล้ว นะครับเพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่ดีลที่ใหญ่แล้วก็หลายๆสื่อในอังกฤษเล่นกันออกมาเท่านั้นเองนะครับ มันเป็นข่าวแบบว่าแมนยูเซ็นดาวรุ่งอ่ะปกติแล้วการเซ็นดาวรุ่งมันก็จะไม่ค่อยมีข่าวเด่นๆสักเท่าไหร่อยู่แล้วนะครับเป็นเรื่องปกติแบบนี้แหละ แล้วก็ให้จับตาดูครับว่าการยื่นในราคาสิบสองล้านยูโร สำหรับดาวรุ่งโนเนมเนี่ยนะครับถือว่ามันน่าสนใจตรงที่ว่า การมาของเขาในช่วงซีซั่นหน้าอาจจะ เป็นการดึงเข้ามาเพื่อเข้าสู่ทีมชุดใหญ่เลยนะ นะครับเพราะว่าการทุ่มในระดับ สิบสอง ล้านยูโรเนี่ย ส่วนใหญ่แมนยูไม่ค่อยทำนะครับ ให้สังเกตดูครับว่าถ้าเกิดแมนยูต้องการซื้อดาวรุ่งมาปั้นจริงๆในชุดเยาวชนเนี่ยแมนยูจะเซ็นฟรีบ้างนะครับหรือว่าเซ็นดาวรุ่งที่ราคาไม่ถึงสิบล้านยูโรอ่ะนะครับนั่นแหละคือสิ่งที่เราจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่านั่นคือดาวรุ่งที่จะมาเล่นในชุดเยาวชนเท่านั้นนะครับ แต่เนี่ยแมนยูยอมทุ่มถึงสิบสองล้านยูโรอ่ะเพราะฉะนั้นเขาอาจจะคาดหวังอะไรบางอย่างเกี่ยวกับดาวรุ่งรายนี้ แมนยูอาจจะเห็นศักยภาพของดาวรุ่งรายนี้ที่สามารถมาโลดแล่นในทีมโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดได้ในทีมชุดแรก เพราะฉะนั้นติดตามมาดูครับเป็นดาวรุ่งแห่งอนาคตที่คาดกันว่าน่าจะลงเล่นทีมชุดแรกเลย หลังจากจบซีซั่นหน้านะครับหรือว่าย้ายมาแมนยูก็น่าจะมีส่วนร่วมกับทีมชุดแรกอะ สิ่งที่ผมพยายามอธิบายเนี่ยผมพยายามอธิบายว่ามาถึงแล้วไม่ใช่แบบว่ามาเป็นตัวจริงนะคือหมายถึงว่ามามีส่วนร่วมกับทีมชุดแรกนะฮะนะย้ำกันอีกสักรอบนะครับว่ามาแล้วอาจจะมีส่วนร่วมในทีมชุดแรกเท่านั้นซึ่งไม่รู้หรอกครับว่าจะได้รับโอกาสมากน้อยแค่ไหนหรือจะเป็นตัวสำรองหรือว่าจะเป็นในตำแหน่งไหนก็ติดตามมาดูนะครับก็เป็นข่าวยืนยันได้แล้วกันเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ ส่วนประเด็นข่าวกอสซิปกันต่อไปครับเป็นเรื่องราวของบ็อกบาแล้วก็โปโรดิบาล่าอีกแล้วนะครับ ซึ่งมีการเล่นข่าวมาจากตูโต้สปอร์ตนะครับเขาบอกว่ายูเวนตุสเนี่ยตกเป็นข่าวครับพร้อมทุ่มเงินบวกกับ ดิบาล่าเพื่อแลกตัวพ็อกบาในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับซึ่งไม่กี่วันก่อนนะครับก็จะมีข่าวว่า ทางยูเว่เตรียมโละดิบาล่าออกจากทีมนะครับเหมือนกับเปียโลไม่ต้องการใช้นะฮะแล้วก็เตรียมโละดิบาล่าแล้วก็แมนยูอาจจะกลับไปให้ความสนใจอีกรอบก็ได้นะครับตามข่าว gossip ที่ออกมา แล้วก็พอถัดมาณเวลาที่ผมเช็คข่าวมันก็มีข่าวจริงๆครับว่า ยูเว่เตรียมยื่นดิบาล่าบวกเงินให้กับแมนยูเพื่อเป็นการปล่อยบ็อกบานะครับ แต่ในมุมมองผมเนี่ย สถานการณ์ตอนนี้บ็อกบารู้สึก happy ดีกับทางแมนยูครับ แล้วก็ข่าวส่วนใหญ่จากหลายๆสื่อในอังกฤษข่าวแบบ tier หนึ่งหลายๆคนการันตีครับว่าบ็อกบาน่าจะ ต่อสัญญาระยะยาวกับทางแมนยูต่อไป แล้วก็จะอยู่กับแมนยูต่อไปอีกหลายปี ความคิดของบ็อกบาเปลี่ยนไปจากเมื่อก่อนนะครับ แถมทั้งในดีลของทางดิบาร่าผมคิดว่าซีรีส์ของดิบาร่าเกี่ยวกับแมนยูเนี่ยมันจบไปตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์แล้วครับแมนยูมีการให้ความสนใจจริงในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่ว่าตอนนี้ แมนยูอาจจะ ไม่ได้ให้ความสนใจอีกแล้วนะครับเพราะว่าแมนยูเคยพยายามแล้วก็เคยเข้าไปคุยแต่ว่าดิบาร่ามีความต้องการเรื่องของค่าเหนื่อยเรื่องของออปชั่นมากจนเกินไปแล้วก็แถมทั้งเหมือนกับนักเตะไม่ต้องการย้ายมาด้วยแมนยูก็เลย จบดีลนั้นไปก็เลยถอยไปนะครับเป็นที่เรียบร้อยผมคิดว่า ดีลดิบาร่าไม่น่าจะเกิดขึ้นอีกแล้วนะครับนะในช่วงซัมเมอร์นี้หรือว่าในช่วงอนาคตนะฮะ นะแล้วก็เรื่องของทางพ็อกบาก็ชัดเจนอย่างที่ผมอธิบายไปนั่นแหละนะครับว่าสื่อส่วนใหญ่มองว่าน่าจะเป็น ส่วนของทางบ็อกบาเนี่ยอยู่กับทีมแมนยูต่อไปมากกว่านะครับโดยที่ไม่น่าจะย้าย ส่วนเรื่องราวเกี่ยวกับอเดสเปร่าครับก็ยังมีการเล่นข่าวมาแบบเรื่อยๆนะครับ ผมไปเช็คข่าวจาก อี เอส พี เอ็น บราซิลนะครับจริงๆมันมีข่าวจากบราซิลมาหลายกระแสมากที่เล่นในเรื่องของข่าวอเดสเปร่าเนี่ยนะครับซึ่งเขาให้เหตุผลมาครับจริงๆเนี่ยอเดสเปร่าเนี่ยต้องการลงเล่นในฐานะผู้เล่นตำแหน่ง แบบมิดฟิลด์ตัวรุกมิดฟิลด์กึ่งปีกอะไรประมาณนั้นนะครับนะเอ่อรูปแบบการเล่น จะคล้ายๆฮวนมาต้าแล้วกันนะครับเป็นแบบหน้ากึ่งปีกประเภทแบบนั้นนะครับ ซึ่ง เปร่าเนี่ย เขามีความกระตือรือร้นปลายทางก็คือการไปเล่นในลีกสเปนมากกว่านะครับแล้วก็เหมือนกับเปร่าเขาเชื่อมั่นว่าการกลับไปเล่นลีกสเปนอีกครั้งเนี่ยจะเป็นการการันตีโอกาสลงเล่นแบบสม่ำเสมอให้กับตัวของเขาได้ นะครับเพราะว่า ตอนที่เขาไปยืมตัวในลีกสเปนเนี่ยสองซีซั่นเนี่ยคือผลงานดีด้วยแล้วก็ได้รับโอกาสแบบต่อเนื่องด้วย แล้วก็ได้รับโอกาสในตำแหน่งที่ใช่ที่เขาถนัดอีกด้วยแต่มาเล่นกับแมนยูเนี่ยจะเห็นได้ว่าเล่นมิดฟิลด์ตรงกลางบ้างโยกไปเล่นด้านซ้ายบ้าง หรือว่าเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกบ้างเล่นริมเส้นฝั่งขวาบ้างคือตำแหน่งมันไม่เป็นชิ้นเป็นอัน นะครับแล้วก็โอกาสไม่ต่อเนื่องสักเท่าไหร่ ก็เลยตัดสินใจว่าอาจจะเลือกย้ายไปเลยนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับสื่อบราซิลส่วนใหญ่ รายงานเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าเปร่าน่าจะย้ายเป็นสื่อบ้านเกิดของเปร่านะครับส่วนสื่ออังกฤษเนี่ยมันก็มีการเล่นข่าวมาเหมือนกันแต่ว่าข่าวมันยังบางอยู่นะครับก็ติดตามมาดูนะฮะ เรื่องราวของจาดอนซานโชกันหน่อยนะครับ มีการเล่นข่าวมาจากเอเวอร์นิสแตนดาร์ดนะครับสื่อใหญ่ของอังกฤษนะฮะ เขาบอกว่าโซชาเนี่ยเชื่อมั่นว่าจาดอนซานโชเนี่ยถ้าเกิดย้ายมาแมนยูแล้วเนี่ย เขามีศักยภาพที่จะกลายมาเป็นซูเปอร์สตาร์ในถิ่นโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดได้ แล้วก็เขาเป็นคนที่เหมาะสมที่จะสวมเสื้อเบอร์เจ็ดนะครับซึ่งเบอร์เจ็ดตอนนี้กำลังหาคนที่ใช่อยู่นะครับแล้วก็น่าจะเหมาะสมที่สุดก็คือจาดอนซานโชนะฮะเพียงแต่ว่าตอนนี้ก็ดีลยังไม่เสร็จสิ้นแหละแต่แมนยูหรือว่าโซชาหวังให้มันเกิดขึ้นแบบนั้นให้ได้นะครับในช่วงซัมเมอร์นี้นะฮะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยนะครับรายงานจากเจมส์คูเปอร์นะครับซึ่งเป็นนักข่าวของ Sky Sports เนี่ยนะฮะ เขาเชื่อมั่นว่าแมนยูเนี่ยไม่มีแนวโน้มครับที่จะพลาดการคว้าตัวจาดอนซานโชเลยนะครับคือดูจากความตั้งใจของทางแมนยูเนี่ยยังไงแมนยูก็ต้องเอาให้ได้นะครับคือแบบ ไม่น่าจะพลาดแล้วกันในดีลนี้นะครับตามบทวิเคราะห์ของทางเจมส์คูเปอร์นะครับซึ่งเป็น กูรูคนดังเช่นเดียวกันของ Sky Sports นะครับมองในดีลนี้ประมาณนี้ซึ่งจะเห็นได้ว่าในช่วงหลังเนี่ย ฝั่งอังกฤษเนี่ยมักจะมองว่าแมนยูยังไงก็ได้แต่ว่าฝั่งเยอรมันเนี่ยพวกสปอร์ตบิลหรือว่าหลายๆสื่อในเยอรมันมองว่า ดีลเนี่ยมันน่าจะยากไปแล้วนะครับเพราะว่าทางดอร์ทมุนด์ประกาศยืนยันชัดเจนว่าจะไม่ยอมลดราคาค่าตัวนะฮะ นะแต่ว่าฝั่งอังกฤษเนี่ยโถมหนักเลยครับว่ายังไงค่าตัวก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแมนยูสุดท้ายก็น่าจะจ่ายไหวอยู่ดีนั่นแหละ นะครับก็ยังเป็นดีลมหากาพย์กันอยู่ครับ แมนยูซื้อใครลำบากหมดนะครับต้องทำใจจริงๆผมก็เข้าใจแฟนบอลทุกคนนะครับที่ตามลุ้นมาทุกวันเนี่ยนะฮะก็อยากให้มันจบโดยเร็วที่สุดนั่นแหละแต่ว่าราคามันก็สูงแล้วก็ อย่างที่เราทราบกันแหละแมนยูเจจาใครมันยากนะครับแล้วก็ค่าตัวสูงทุกคนทำใจไว้เลยนะครับ นอกจากนี้ Evening Standard เนี่ยนะครับก็ยังได้มีการโยงไปในเรื่องของตัวเลือกสำรองด้วยคือ Evening Standard เนี่ยบอกว่านอกจากแมนยูจะจริงจังเกี่ยวกับดีลของเจดอนซานโชแล้วเนี่ยในเวลาเดียวกันนะครับในเวลาที่เจจาดีลเจดอนซานโชไปแมนยูก็หันไปให้ความสนใจตัวเลือกสำรองไว้เป็นแผน B อีกด้วย ซึ่งเราก็ไม่ทราบหรอกครับว่าจะเป็นใครแต่ว่าสื่อส่วนใหญ่นะเวลานี้ก็บอกว่าน่าจะเป็นคิงส์ลีย์โกมอง อุสมาเนเบเล่ที่เป็นแผน B หรือว่าอีกหลายคนครับที่มีข่าวออกมาเยอะแยะมากมายราวๆ สี่ถึงห้า ราย นะครับก็ติดตามมาดูนะครับในเรื่องนั้นนะครับคือตอนนี้แมนยูไม่ใช่แบบว่าเจจาแค่คนคนเดียวแมนยูยังมองดีลอื่นๆด้วยยังมองตัวเลือกสำรอง ไว้เผื่อพลาดอีกด้วยนะครับ ส่วนเรื่องราวเกี่ยวกับอเล็กซ์เมเรสนะฮะซึ่งเป็นผู้รักษาประตูของทางนาโปลีที่มีข่าวกับแมนยูเมื่อไม่กี่วันก่อนนะครับ แล้วก็ แมนยูเนี่ยต้องการดึงมาแทนพวกดีเนสันอะไรทำนองนั้นน่ะตามที่มีการเล่นข่าวกันออกมานะครับแต่ว่าล่าสุดเอเย่นของผู้รักษาประตูรายนี้มีการให้สัมภาษณ์นะครับว่า เหมือนกับเมเรสเนี่ยมีโอกาสที่จะย้ายทีมแบบยืมตัวหรือว่าย้ายแบบถาวรก็มีโอกาสเหมือนกัน แต่ในขณะเดียวกันก็ยังมีการคุยกับอนาคตกับทางนาโปลีด้วยนะครับว่าจะเอาอย่างไรแต่สิ่งที่ผู้รักษาประตูรายนี้ต้องการก็คือ ผู้รักษาประตูรายนี้ต้องการโอกาสลงเล่นแบบสม่ำเสมอนะครับหรือว่าต้องการเวลา แบบเป็นแบบตัวจริงให้ได้นะครับ คือสิ่งนี้มันเป็นการบ่งบอกชัดเจนว่าดีลนี้แมนยูไม่น่าจะเกี่ยวข้องแล้วแหละเพราะว่าถ้าเกิด ตามรายงานที่ออกมาเนี่ยก็คือแมนยูพยายามหาพวกผู้รักษาประตูเข้ามาแทนที่พวกดีเนสันพวกโรเมโรที่มีข่าวย้ายทีมซึ่ง เดเคอา ไม่น่าจะย้ายอยู่แล้วนะครับเพราะว่าโซชาก็การันตีอยู่แล้วว่าเป็นตัวจริงนะฮะว่ายังไว้ใจ เดเคอา เองก็ เพิ่งออกมาให้สัมภาษณ์ว่าต้องการอยู่กับแมนยูต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นไม่น่าจะย้ายแต่ อีกสองคนเนี่ยก็คือดีเนสันแล้วก็โรเมโรเนี่ยคือ ห้าสิบ ห้าสิบ นะฮะ สองรายนั้นแล้วทีเนี้ยเมเรสจะมาแมนยูมันก็ไม่สามารถการันตีโอกาสลงสนามแบบสม่ำเสมอได้อะเขาจะมาหรือเปล่าแต่สิ่งที่เอเย่นบอกเนี่ยก็คือผู้รักษาประตูรายนี้ต้องการโอกาสแบบสม่ำเสมอนะครับนะมันก็ไม่ตรงกันอยู่ดีถูกไหมครับเพราะฉะนั้นดีลนี้ก็น่าจะสยบข่าวลือไปได้อีกรอบหนึ่งไปเลยนะครับ ส่วนเรื่องราวเกี่ยวกับดักลาสคอตาครับอันนี้เป็นบทวิเคราะห์จากสจวต รอบสันนะครับซึ่งเป็นอดีตกองกลาง ของอาร์เซนอลนะแล้วก็ ทุกวันนี้คือผันตัวมาเป็น กูรูทางด้านฟุตบอลของ อี เอส พี เอ็น นะครับ เขาบอกว่าดีลของดักลาสคอสตาเนี่ยถือว่าเป็นดีลที่น่าสนใจนะ บางทีเนี่ย ดักลาสคอสตาอาจจะมาแสดงฟอร์มอันยอดเยี่ยม กับทางแมนยูก็ได้เหมือนตอนที่เขาอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกนะครับที่ตอนนั้นนะฟอร์มดีนะฮะเพียงแต่ว่าสิ่งที่ต้องระวังเนี่ย ก็คือดักลาสคอสตาตอนอยู่กับยูเวนตุสเนี่ย ไม่ค่อยมีระเบียบวินัย นะครับแล้วก็มีปัญหาบ่อยครั้งนะฮะรวมทั้งอาการบาดเจ็บรุมเร้านั่นคือสิ่งที่แมนยูต้องระวังนะครับแต่ถ้าเกิดแมนยูได้มาก็ถือว่าโอเคไม่ใช่ดีลที่ขี้เหร่อะไร นะครับบางทีเขาอาจจะเจอฟอร์มเก่งกับทางแมนยูก็ได้เหมือนกันนะนะครับก็ ประมาณนี้ครับนี่คือสิ่งที่สจวต ร็อบสันมีการคอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องของดักลาสคอสตา นักเตะแผน B ที่แมนยูอาจจะหันไปให้ความสนใจก็ได้ถ้าเกิดพลาดตัวจาดอนซานโช ในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับโอเคนี่คือเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจนะครับเอามาพูดถึงการแฟนผีคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาได้สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะฮะ